ว่าปัญหาของการทำงานแล้วไม่วางแผนไม่ตัดมาเนี่ยนะครับเศษเหล็กเหลือเยอะมาก เป็นปัญหาที่จะมาก็คือซาเล้งก็จะมาขโมยมาเก็บเศษเหล็ก
เหล็กเหลือ อืม
ซาเล้งไม่พอคนงานเองนี่แหละการตัดเนี่ยเศษเหล็กจะเหลือน้อยมากหรือแทบไม่เหลือเลยแล้วก็ช่างเหล็กก็จะทำงานสบายแล้วนี่แหละ ว่าเหล็กของคุณเนี่ยเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กเต็มก็มีครับมีเซลล์มาเอาไหมอะไรเงี้ยแต่เหล็กเนี่ยก็ผมไม่รู้จักแล้วก็ทำเนี่ยครับถามว่ารู้มาจากไหน
อืม
ไอ้เหล็กที่ว่า ตัดมาตามความต้องการเนี่ยก็ต้องบอกอันหนึ่งก็เรียนมาหนึ่งและสองเนี่ยรู้ว่าปัญหาของการทำงานแล้วไม่วางแผนไม่ตัดมาเนี่ยนะครับเศษเหล็กเหลือเยอะมาก
อืม ปัญหาที่เหล็กเหลือ
แล้วก็เป็นปัญหาที่จะมาก็คือ ซาเล้งก็จะมาขโมยมาเก็บเศษเหล็ก
อืม
ซาเล้งไม่พอคนงานเองนี่แหละ
อืม
ใช่ไหมฮะจะเก็บไปขายเองอีกเพราะมันเป็นเศษแล้วไม่ได้ใช้อะไร
ได้ อ่าค่ะ
ครับผมทำงานทางด้านก่อสร้างมาด้วยผมทราบดีว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะสมัยผมทำใหม่ๆเนี่ยนะฮะเมื่อปี ตั้งแต่ปี20ถึงปี40กว่าอะไรเนี่ยนะไม่ค่อยได้ใช้ครับเรื่องมันไม่ค่อยมี
อืม
นะฮะไม่มีทั้งที่เราเรียนมานะ ว่าการตัดเนี่ย เศษเหล็กจะเหลือน้อยมากหรือแทบไม่เหลือเลย
ใช่
แล้วก็ช่างเหล็กก็จะทำงานสบายงานก็จะไว
อืม
นะครับ ก็เลยได้รับเรียนนะครับว่าทำไมถึงไว้วางใจบริษัทนี้ หนึ่งเพื่อนใช้อยู่ และก็แนะนำมาสอง จากการที่ส่งเหล็กมาครับ นะฮะ ได้เห็นเหล็ก เช็คปริมาณนั่นมาเลยครับอันนี้ฮะอันนี้ดี
มันก็ อ่า
นะฮะที่เคยใช้มางานหนึ่งเนี่ยนะฮะ เขาไม่มีตัวนี้ครับ
ป้ายแท็กใช่ไหม
ฮะ
อ่า
ไม่มีแต่มีรายการมาซึ่งรายการนั้นเนี่ยพอมาปั๊บ เหล็กมันเยอะมันก็มั่วไปหมด
อืม
แล้วถ้าไม่มีอย่างนี้นะครับตัดผิดเข้าไปเนี่ยนะครับ เอาเหล็กยาวไปตัดพอตอนหลังไปเจอเหล็กที่ต้องการใช้มันเป็นเหล็กสั้นอยู่
อ่า
เสียเลยครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับตัวนี้ดีมากเลยครับ
ก็คือง่ายต่อ